สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 177 หมวดชราภาพส่งประกันสังคมแล้ว 20 ปี ฐานเงินเดือนเฉลี่ยเกิน 15,000 บาท เช็คยอดเงินชราในแอปประกันสังคมมีอยู่ประมาณ 180,000 บาท ถามว่าเงินก้อนนี้ผมจะได้เป็นบำนาญไปจนหมดก้อนใช่หรือไม่ครับ ไม่ใช่ครับ การคิดบำนาญการจ่ายบำนาญนะครับ บำนาญที่ได้เนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่ และได้ไปนานแค่ไหนไม่เกี่ยวกับยอดตรงนี้ครับ ยอดตรงนี้มีเอาไว้แสดงให้ดูว่าเผื่อว่าเราเนี่ยไปใช้สิทธิ์รับกรณีชราภาพ แต่เรายังส่งเงินสมทบไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเป็นบำนาญ นั่นคือส่งไม่ถึง 180 เดือน ประกันสังคมก็จะไม่มีหน้าที่ในการจ่ายบำนาญให้กับเรา เท่ากับว่ากองทุนเนี่ยไม่ต้องดูแลเราแล้วนะครับ กองทุนก็จะคืนเงินของเราที่สะสมที่เห็นเป็นยอดตรงนี้ให้กับเรา แล้วก็จบกันไป และเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรจากกองทุนเหมือนกับคนที่เขาจ่ายเงินสมทบจนถึงเกณฑ์รับบำนาญนะครับ นี่คือประโยชน์ที่เขาโชว์ให้ดูนะครับ เผื่อว่าไม่มีสิทธิ์รับเป็นบำนาญนั่นเองนะครับ นอกจากเราไปใช้สิทธิ์ในตอนที่ส่งเงินสมทบไม่ถึงเกณฑ์เป็นบำนาญแล้วเนี่ย ก็จะมีบางคนที่ยังไม่ได้ใช้บำนาญแล้วเสียชีวิตไปก่อน ยอดตรงนี้ครับก็คือยอดที่จะจ่ายให้กับทายาทนะครับ จ่ายครั้งเดียวแล้วก็จบทายาทก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องอะไรจากกองทุนอีกแล้วนะครับ จะมาขอใช้สิทธิ์รับเป็นบำนาญเหมือนกับผู้ประกันตนไปใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผู้ที่จะใช้สิทธิ์รับบำนาญเนี่ยคือผู้ที่ส่งเงินสมทบมาแล้วก็เขาส่งถึงเกณฑ์และไปใช้สิทธิ์นั่นเองนะครับ นี่คือหน้าที่ของยอดก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนในเรื่องของการคำนวณบำนาญก็จะไม่เกี่ยวกับยอดนี้นะครับ การคำนวณบำนาญเพื่อให้รู้ว่าได้เดือนละเท่าไหร่ ตัวแปรคือนี่ครับจำนวนเดือนที่ส่ง คุณส่ง 20 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย นำ2ส่วนนี้ครับ มาเป็นตัวแปรในการคำนวณ ของคุณเนี่ยผมดูคร่าวๆ ถ้าสถิติเป็นแบบนี้ก็อยู่ประมาณเดือนละ 4,000 ต้นๆนะครับ และถ้าคุณไปอ้างอิงตามยอดตรงเนี้ยคุณจะใช้เวลาประมาณ 3 ปีครึ่งนะครับ ไม่ถึง 4 ปีบำนาญก็จะแซงยอดนี้แล้วนะครับ ก็จะมาสู่คำถามในช่วงต่อไปของคุณครับ ถ้าตายก่อนเงินไปไหน ผมสมมุตินะของคุณเนี่ยได้ประมาณ 4,000 ต้นๆ รับไปแค่เดือนเดียวแล้วเสียชีวิตเป็นไงครับ อีกประมาณแสนกว่าบาทไปไหน อันดับแรกครับ คือมาดูก่อนว่าทายาทมีสิทธิ์จะได้รับอะไรไหม คือถ้ารับบำนาญไปยังไม่ถึง 60 เดือนครับ ทายาทจะได้เงินอีกส่วนหนึ่งคือ 10 เท่าของบำนาญ ก็จะได้ที่ผมบอกว่า 4,000 กว่าๆนั่นแหละ ไปคูณด้วย 10 ก็ประมาณสัก 40,000 กว่าบาท ก็จะจ่ายให้กับทายาทไปนะครับ ดูไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่เป็นแสนนะครับ ยอดแสน นิดๆเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบก็คืออยู่ในกองทุนนั่นแหละครับไม่ได้ไปไหนครับอยู่ในกองทุนกองทุนอาจจะจัดสรรเพื่อที่จะไปลงทุนให้กองทุนเติบโตขึ้นนะครับหรือไปเป็นค่าใช้จ่าย ให้กับคนที่เขารับบำนาญ แล้วเขายังมีชีวิตอยู่นะครับมันก็จะมาสู่ สิ่งที่คุณถามต่อไปครับและถ้าครบ 180,000 บาทจะมีเงินอื่นเพิ่มให้ไหมครับ คำตอบก็คือก็เงินในกองทุนนั่นแหละครับก็จะยังมาจ่ายให้กับเราเท่ากันทุกเดือนสมมติคุณรับไป ที่ผมบอกว่าใช้เวลาประมาณสัก3ปีครึ่งเนี่ยถ้าเกิน3ปีครึ่งไปแล้ว กองทุนเขาก็ยังจ่ายเดือนละ 4,000 กว่าบาท ที่ผมบอกนั้น เข้าบัญชีของคุณทุกเดือนคุณจะรับไป5ปี10ปี20ปี30ปี ยอด 4,000 กว่าบาทนี้ก็จะเข้าบัญชีทุกเดือนตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ก็หวังว่าคงได้คำตอบครบถ้วนนะครับอย่างแรกครับ จะได้รับบำนาญจนหมดก้อนนี้ใช่หรือไม่ก็ไม่ใช่ครับการรับบำนาญไม่เกี่ยวกับเงินก้อนที่สะสมเอาไว้นะครับถ้าตายก่อนเงินไปไหนเงินอยู่ในกองทุนครับถ้ารับไปจนครบหรือว่าแซงเงินที่สะสมแล้ว มีอะไรเพิ่มให้อีกไหมก็ไม่จริงๆไม่มีอะไรเพิ่มมีเงินที่ ได้เท่ากันทุกเดือนนั่นแหละก็ยังจ่ายเข้าบัญชีเราอยู่ทุกเดือนเงินก็มาจากในกองทุนนั่นเองนะครับหลักการของประกันสังคมคือการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขครับเอาเงินของทุกคนมารวมกันแล้วก็ไปลงทุนให้ เงินเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็จะมีคนที่มีโอกาสได้ใช้เยอะบ้างคนที่มีโอกาสได้ใช้น้อยบ้างอยู่ปนกัน นี่แหละจึงเรียกว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ